แล้วเรื่องนี้เนี่ยนะครับ เป็นการตอกย้ำว่าสิ่งที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับในยุคที่ท่านเป็นทำงานเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะ ท่านเคยพูดเรื่องนี้เคยเตือนเรื่องนี้แล้ว แต่ว่าคนเนี่ยไปด่าท่าน
ด่าบอกไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์อย่างงู้นอย่างนี้นะครับในขณะที่คุณทักษิณชินวัตรเชียร์
เออ ค่ะ
บอกว่าบิตคอยน์คืออนาคตของคนรุ่นใหม่อยู่ที่คริปโตเคอเรนซีนะแล้วเป็นยังไงครับตอนนี้เนี่ยบางคนเนี่ยถือไว้ในราคาสูง สองสามร้อย
อืม
วันนี้เหลือสี่สิบเหลือหกสิบเนี่ย ขาดทุนมหาศาลเลย
ค่ะ
นะคนที่พยายามจะเชียร์บอกว่าต้องอดทนนะอดทนนะเหรอซื้อมาสองร้อยเนี่ยตอนนี้เหลือหกสิบกว่าอย่างเงี้ย
ทนไหวเหรอ
ทนไม่ไหวแล้วนะครับเนี่ยคุณทักษิณก็เชียร์ธนาธรก็เชียร์แต่มีพลเอกประยุทธ์บอกว่า
ค่ะ
ต้องตั้งสติให้ดีนะเป็นห่วงวัยรุ่นมือใหม่ลงทุนในดิจิทัลเพราะว่ามันมีความผันผวนสูงต้องดูดีๆคือมาเตือนด้วยความห่วงใยกลับถูกด่านะ
อืม อืม
คือเรื่องบางเรื่องเนี่ยนะครับถ้าเราไปไปมีอคติกับคนเนี่ยนะเวลาเขาพูดอะไรแล้วมันมีประโยชน์เราก็ไม่ฟัง
ค่ะ
หรือเราไปชื่นชม แบบไม่ลืมหูลืมตา พูดดำเราก็มองเป็นขาวได้อย่างเรื่องนี้ชัดเจนเลยนะครับ